เราจะทำการเซอร์ไพรส์วันใหม่นะครับเซอร์ไพรส์อันนี้เซอร์ไพรส์แบบไม่รู้ตัวเลยนะผมจะจัดห้องเนี้ยให้เป็นห้องแต่งตัวในฝันของผู้หญิงทุกคนที่อยากได้นะครับทุกคนวันใหม่มาแล้วเดี๋ยวไปรับกัน ลงมา
ทำไมมันดูอลังการจังเลย
เออลงมา
น่ะแกล้งหนูอ่ะ
ปิดตา
ปิดแล้ว
ปิดตาเอามือปิดตาถ้าเขาบอกอะไรไปเธอจะโกรธอะไร
น่ะเห็นไหมมันต้องหาเรื่องอ่ะ
ไปเห็นอะไรแล้วอย่าวิ่งอย่าตกใจ
อุ้ย ไม่จริงอ่ะอ้าวเอ๊ะ
เอออยู่ด้วยกัน หนึ่ง สอง สาม กราบสวัสดีมีรักแฟนเพลงชาว Newday ทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับผมครับเต้ยจากช่อง Newday นะจ๊ะโอเควันนี้ก็วันใหม่ไม่อยู่นะครับไม่ต้องสงสัยนะว่าใครถือกล้องให้เพราะว่าทีมงานของเราเองนะครับถือกล้องให้จานบอมนะครับส่งเสียง <laughs> ไม่ต้องพูดมากนะครับว่าเราจะทำการเซอร์ไพรส์วันใหม่นะครับเซอร์ไพรส์อันนี้เซอร์ไพรส์แบบไม่รู้ตัวเลยนะเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าคือประเด็นอะที่ผมจะเซอร์ไพรส์วันใหม่คือวันใหม่จะเป็นคนที่แบบว่าซื้อเสื้อผ้าแบบเยอะมากแต่ว่าที่ใส่ไม่พอผมก็คิดว่าจะทำยังไงดีวะคิดไปคิดมานี่เดี๋ยวผมจะพามาดูสภาพห้องแต่งตัวตอนนี้อันนี้ก็มีหลายคนถามนะว่าอันนี้คือห้องอะไรอีกห้องนึงใครนอนหรอไม่ใช่ครับมันเป็นห้องแต่งตัวนะครับแต่ผมจะให้ดูสภาพตอนนี้คือแบบเจองูก็ไม่ไม่น่าแปลกใจนะครับนี่ทุกคน คือสภาพตอนนี้คือเยินมากแบบดูดิขอประทานอภัยนะไม่ได้จัดเลยคือเราเราเราไม่ได้อยู่บ้านดูสภาพดิเสื้อผ้าแบบกองอันนี้ก็จะส่งซักเนี่ยดูดิขาไฟแบบอะไรเยอะแยะเต็มตู้ไปหมดเลยก็ประมาณนี้ให้จำภาพนี้ไว้นะผมจะทำการเซอร์ไพรส์วันใหม่โดยการที่ผมกับทีมงานผมอะได้สั่งตู้เสื้อผ้าไว้แล้วสองตู้นะครับประมาณเกือบ สองหมื่น นะทุกคนอ่าผมจะมาเซอร์ไพรส์นางแล้วก็ผมจะจัดห้องเนี้ยให้เป็นห้องแต่งตัวในฝันของผู้หญิงทุกคนที่อยากได้นะครับคือผู้หญิงเขาจะใช้เวลาอยู่ในห้องนี้นานมากนะครับแล้วผมก็จะทำการเซอร์ไพรส์ตอนนี้วันใหม่เพิ่งกลับไปแล้วผมก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จก็เดี๋ยวจะไปเริ่มเตรียมการกันเลยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเพราะว่าคลิปนี้ตั้งใจทำให้วันใหม่จริงๆเพราะว่านานๆทีจะได้เซอร์ไพรส์ก็ขอนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูว่าห้องแต่งตัวในฝันของผู้หญิงครับจะเป็นยังไงนะครับจะไปรอดูนะครับ Let's go โอเคครับตอนนี้เราก็ออกไปซื้อของกันครับไปครับ <laughs> เพราะว่าวันใหม่ได้เอารถใหญ่ไปแล้วเราก็ไม่มีรถเราก็ต้องแว้นมอเตอร์ไซค์ไปครับ เราตากผ้าขนหนูแล้วเพราะเห็นในภาพนั้นปะผ้าขนหนูมันจะห้อยไว้ตรงตู้นะครับแล้วก็ตัดปัญหาไปเลยซื้อใหม่เลยนี่ครับตัวนี้สามร้อยเก้าสิบไป เราไปหาของอย่างอื่นกันต่อ ตัวนี้แล้วก็ตกแต่งไฟห้องให้มันสวยงามด้วยการที่ซื้อไฟเส้นอย่างเงี้ยไปติดอีกสิบห้าเมตรนะครับเอ๊ะสิบสามเมตรนะครับลงทุนจัดๆเลยโดนด่าแน่กูงานนี้ <laughs> มาดูงี้ครับ
ตัวติดจะใช้เป็น
สิบสามเมตรใช่ไหม สามนะ นี่ไงอีกไฟอีกดวงหนึ่งเพราะว่านางบ่นว่าห้องแต่งตัวมืดจังเลยเมื่อไรจะติดไฟให้หนูติดให้แล้วนะไป ของขึ้นรถเลยครับแล้วเอามอไซค์มาแล้วดูซื้อ มีไฟไฟจะถือไปไป เดี๋ยวนี้ถือไป
Five minutes later.
โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาถึงบ้านแล้วไม่แต่โคตรร้อน
สุดสุดยอดครับ
จำสภาพไว้นะนี่นะ สภาพนี่นะ เปีย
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 นี่นะ เดี๋ยวผมกับอาจารย์บอมจะรีโนเวทห้องนี้ให้เป็นห้องในฝันแล้วก็ที่ผู้หญิงต้องการนะครับผมไป น้องๆตอนนี้ก็ได้ขนย้ายของไปเกินครึ่งแล้วก็รอดูว่าวันใหม่มันจะดีใจแล้วก็มาด่าผมหรือเปล่าตอนนี้รอตู้มาขอโทรมาประมาณบอกอีกยี่สิบนาทีมา ทุกคนครับโอ้โหเต็มห้องเลยครับผมนี่ตู้เสื้อผ้านะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าในตู้เดิมนะครับเพราะตอนแรกอะซื้อมาใช่ไหมแล้วนางบ่นว่าไม่พอใส่อะไรงู้นอย่างเงี้ยนี่ผมเลยจัดมาแบบว่าเต็มเหนียวครับซื้อมาใส่เลยคุณจะใส่กี่ตัว
พอไหมพอไหมเราต้องเข้าใจสาวๆนะครับ
เออ
เราต้องเข้าใจนะครับใช่ไหมท่าน
ใช่ครับ ดูดิเต็มอ่ะนี่อีก เป็นไงครับทุกคนระบบไฟอันนี้ยังไม่ได้ติดตั้งนะอันนี้แค่แบบลองลองวางไว้เฉยๆครับว่าดูว่ามันจะได้หรือเปล่าแต่ว่าเราจะติดขอบด้านบนนะครับโคตรสวยทุกคนน่า cast เกมมากเลยโอ้โหอย่างเท่อะทำต่อเหนื่อยแต่ก็สู้ครับเพื่อที่รักเฮ้ย โอเคครับทุกคนนี่ก็คือการเทสระบบไฟนะครับโอ้โหโคตรสวยดูดิ นะ สวยปะ เอาเรื่องอ่ะ โอ้โห ตาตาตาโอ้โหผับครับผับผับครับแล้วเปลี่ยนอารมณ์ได้ครับนี่เป็นไง
นี่คืออะไร
ไม่มีอะไรพูดไปไปทำต่อยังไม่เสร็จ
ไปโอเค let's go
โอเคครับตอนนี้ทุกคนผมกับอาจารย์บอมก็ได้รีโนเวทห้องนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมจะให้ดูก่อนหรือจะดูรอดูพอมันใหม่ดีนะให้ดูนิดนึงนะหนึ่งสอง โอเคแค่นั้น
เร็วจัง
สวยวะสวยวะ
เฮ้ยเร็วเกิน
เออแค่นี้ก็รู้แล้วว่าสวยโอเคเดี๋ยวผมโทรหามันใหม่เลยนะครับเพราะว่านางกลับไปนานมากแล้วตามก่อน ฮัลโหล
อืม
พร้อมหรือยัง
อะไร
พร้อมกลับบ้านยัง
จ้า
มากลับบ้านได้เลย
เธอแกล้งอะไรเขา
เออมาเถอะแกล้งอะไรล่ะโอ้โหอุตส่าห์ออกไปตั้งนาน
กลับไปก็เหมือนไล่หนูออกจากบ้านเฉยๆกลับไปก็ไม่มีอะไรหรอก
รู้ทันอีก
เห็นไหม
เออรีบกลับมารีบกลับมา
นี่แหละ
บ๊ายบาย
อะไร
โอเคครับทุกคนคือเป็นไงครับเอาจริงๆอ่ะวันใหม่มันรู้ว่าผมจะเซอร์ไพรส์แต่ไม่รู้ว่าจะเซอร์ไพรส์อะไรถูกปะแต่เป็นสิ่งที่วันใหม่ไม่เคยคิดว่าผมจะทำให้นะเพราะว่าผมว่าผมด่าทุกวันมันจะบ่นว่าเออเสื้อผ้าเยอะไม่มีที่เก็บอย่างงู้นอย่างงี้อย่างงี้อย่างงี้คือผมก็จะคอยว่ามันนางตลอดว่าเออมันไม่สมควรหรอกก็พับเก็บเอาก็ได้อะไรก็ได้แต่มันซื้อแบบซื้อเสื้อผ้าทีนึงซื้อแบบเหมือนจะเปิดร้านนะครับทุกคนแล้วราวหลังบ้านก็ซื้อมาใหม่นั่นก็ไม่พอมันก็ขอผมซื้อพวกเนี้ยแต่ว่ามันลืมไปแล้วแหละมันไม่คิดหรอกว่าผมจะซื้อให้เพราะว่ามันแพงมากนะครับโอเคเดี๋ยวไปรอวันใหม่มานะครับผมไป ทุกคนวันใหม่มาแล้วเดี๋ยวไปรับก่อน ลงมา
ทำไมมันดูอลังการจังอะ
เออลงมา
นอนจะเมื่อยหมดแล้ว
นอนจนเมื่อยหมดแล้วเดี๋ยวได้หายเมื่อย
น่าเห็นไหมมันต้องมีอะไรแกล้งหนูอ่ะ
หลับตาห้ามขี้โกง
โอ้แล้วไม่บอกเลยว่าเหยียบอะไรมันเป็น
เออไม่มี
ไม่คือเมื่อกี้จะสะดุดอยู่แล้ว
เออเก้าเก้าเก้าเข้าบ้านแล้วนะ
น่าแกล้งหนูอ่ะ
เย็นไหม
ถอดรองเท้าถอดรองเท้า
รองเท้าปึ๊บยังยัง
หลับไว้ก่อนนะ
เดินหน้าไปเก้า
กลิ่นอะไรอ่ะกินหมูกระทะเหรอ
เฉยๆอ่ะคืนนี้เข้าไปนะแป๊บนึงปิดตา
ปิดแล้ว
ปิดตาเอามือปิดตาถ้าผมบอกอะไรไปเธอจะโกรธอะไร
ค่อยๆเดิน
น่ะเห็นไหมมันต้องหาเรื่องอ่ะ
ไป
ไปไหนอ่ะ
อย่าพูดอย่าเห็นอะไรแล้วอย่าวิ่งอย่าตกใจ
อุ้ย
อย่าหลับตาไว้หลับตาไว้
อุ้ยพี่อย่าพูดอย่าง
อย่
เธอ
นี้
าไม่มีอะไรไม่มีอะไร
หลับตาไว้
โอ้ยงูแน่เลย
ไม่ใช่ มากับเขา
ไม่เอาไม่เอา
เออเขาก็อยู่ตรงนี้เอง
ไม่แต่เขาอยากลืมตาแล้วเขากลัวงู หนูเล่นงูอ่ะ
อย่า ไม่เล่นไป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 
มันต้องตัวอะไรแน่
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีมีเออ
ก็เธอบอกว่าเห็นแล้วแล้วอย่าวิ่งอ่ะ
แบบว่าดีใจจนวิ่งอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่จริงไม่จริง
ก็
ไม่จริงอ่ะอ้าวอ้าวอ้าว
ไม่มีอะไรยังไม่มีอะไรเอายืนตรงนี้
เฮ้ยงู
พี่นับหนึ่งถึงสามค่อยลืมตานะ เข้าใจไหม กลัวอะไรเนี่ย
หนูกลัวพี่ต้องหลอกอะไรหนูแน่เลยอ่ะ
อ่ะพี่นับหนึ่งถึงสามแล้วลืมตานะปล่อยยืนตรงๆถ้าไม่ยืนตรงไม่ให้ลืมนะ
พูดไม่เอา
หลับตายืนตรงนะ
แต่จะไปไหน
เอออยู่ด้วยกันเลย่
หนึ ง สอง สาม ดีใจจริงไหมเนี่ย
โอ้ยเธอ
สวยไหม
สวย
นี่อีกอย่างที่เธอขอเขา ติดไฟใหม่ให้
โอ้ย อ้าย
เป็นไงชอบไหม
ชอบ
เออนี่กระเป๋าแว่นเป็นไง
ตัวซื้อมากี่ตู้สองตู้
สองตู้
อุ้ยสองตู้ใหญ่เลยเหรอ
เป็นไงทุกคนนี่มันคือห้องในฝันของผู้หญิงนะครับผม ชอบไหม
ชอบตอนแรกคิดว่าตุ๊กตา
โอ้ตุ๊กตามันโบราณไปแล้วได้ราคาลดได้ส่วนลด
ดีใจ ไม่โกรธละ
ไม่กดอย่างเงี้ย
ไม่โกรธจริงๆอุ้ยสวยอ่ะ
อืม มันติดรูปไปแล้วด้วยถ้าปิดไฟมันก็ได้อีกอารมณ์นึง
อันนี้โคตรเท่เลยอ่ะ
จริงไหมอันนี้จานบอมเลี้ยงให้เนี่ย
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยทุกอย่างเนี่ยจานบอมจัดการหมดเลยนะ
อุ้ยสวยอ่ะ
นี่ถ้าปิดได้อีกอารมณ์หนึ่ง
อุ้ยเขาจะอัด TikTok เขาจะอัด TikTok
ใช่ที่เขาติดไฟนี้ก็เพื่อเธอให้เธออัด TikTok
นี่ทำไมทำให้หนูอ่ะ
ก็เห็นหนูบ่นหลายรอบว่าหนูอยากได้ใช่ไหมเธอก็ยังนึกไม่ออกว่าเธออยากได้ถูกป่ะเพราะว่า
โอ้ยหนูก็ไม่คิดว่าพี่จะซื้อให้ด้วย
มันก็ไม่ได้หรูอะไรมากมายครับแต่ว่ามันก็ดีสำหรับตอนนี้นะเดี๋ยวมีบ้านใหม่เราค่อยทำแบบห้องอะไรอย่างนี้เลยอันนี้เราจะใส่ผิด
มันไม่ใช่ว่าไม่ไม่ได้แค่แบบธรรมดามันมันดี
มันว้าวปะ
ดี ใช่
ว้าวเลยเหรอ
ใช่
เออ
โอ้ยเขาชอบ
ในห้องนี้ก็จะมีไว้รีดผ้าแล้วก็แต่งตัวเข้าใจไหม
ใช่ค่ะ
โอเค
โอ้ยดีใจอ่ะ เหมือนว่าว่าอินโคเสร็จเลย
แต่พี่มีข้อแม้อ่า
ว่าแม่อะไร
การให้มันต้องมีข้อแม้ทุกคนคือปกติหนูแต่งตัวช้าใช่ไหมตอบ
ใช่ค่ะ
อ่ะสมมติปกติหนูแต่งตัวสองชั่วโมงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พี่ขอลดให้เหลือครึ่งหนึ่งสมมติหนูแต่งสามสิบนาทีขอสิบห้านาทีอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องถึงสิบห้านาทีได้แต่ขอให้ไวขึ้นขอได้ไหมทำให้ขนาดนี้ขอได้ไหม
ได้
สัญญา
สัญญา
มาต้องแต่งตัวให้ไวขึ้นนะ
ได้
เออเราต้องลุกรีบลุกอาบน้ำแต่งตัวเวลาจะไปไหนทำธุระ
ได้ค่ะ
โอเค ปิดคลิปให้ด้วย
โอเคทุกคนคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่เต้ยด้วยนะคะ ที่คิดแผนนี้แล้วก็ขอขอบคุณตากล้องนะคะอาจารย์บอมของเรา
อ่า
ที่มาช่วย เพราะว่าห้องแต่งตัวหนูคิดไว้มานานแล้วว่า
อ่า
จะทำยังไงดี
อืม
จะเอาอะไรไปวางตรงไหนดีถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่เต้ยมากๆเลย แล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกคนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Everybody shake it, baby.